เพราะงั้นตัวนี้เป็นกระจกกายเหมือนกระจกสะท้อน สะท้อนพฤติกรรมต่างๆ จนเกิดเวทนา โดยตัวเราเนี่ย เข้าไปเป็นเจ้าของเวทนานั้นเลยไปให้นิยามว่ากายมันสกปรก จริงๆกายมันไม่ได้สกปรกมันเป็นแค่กระจกเงาตัวหนึ่งที่สะท้อนเวทนาออกมาให้เราเป็นเจ้าของ งั้นตัวสกปรกจริงๆอ่ะคือมึงนี่แหละที่ไปยืนอยู่หน้ากระจก แล้วก็มองกระจกว่ามันสกปรก ไฟในกระจกร้อนไหมท่าน ไม่ร้อน เพราะมันเป็นแค่ สมมุติที่มองผ่านทาง กระจกมันแค่สะท้อนกระจกเพราะฉะนั้น พอมันเข้าใจแล้วตัวกระสกปรกไม่ได้เกิดที่กายตัวสกปรกเกิดที่มึงเพราะมึงไปยืนอยู่หน้ากระจก แล้วมองตัวมึงเองว่าสกปรก แต่มึงไม่ชี้มาที่มึงไงมึงชี้ไปที่กายคือกระจกมันสกปรกพอสกปรกเวทนาก็เข้าไป ทำงาน ก็เลยเกิดความรังเกียจ ทางทางที่กระจกไม่มีเวทนาเวทนาอยู่ที่เรา เพราะมันเห็นแต่หนหนหลังก่อนแล้วมาวินิจฉัยในเหตุการณ์นั้น มันก็เลยมาย้อนที่ตัวเองว่าตัวเองแหละเป็นผู้ให้ค่าสกปรกและเวทนาก็ไม่ใช่เราซะด้วย เวทนาก็ทำหน้าที่ของมันตามตามเหตุตามปัจจัยและเราก็ไม่ใช่มีหน้าที่ ที่จะเป็นเจ้าของซะด้วยเรามีหน้าที่ดูกับรู้ในสิ่งที่มันเป็นคราวนี้มันแยกออกมาชัดเจนเห็นไหมฮะ